สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มีข่าวดีที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับในสามเรื่องหลักๆด้วยกัน เรื่องแรกก็เป็นข่าวที่พวกเรารอคอยนะครับเป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับชาว Walailak และก็ชาวนครศรีธรรมราชรวมทั้งภาคใต้ตอนบนพี่น้องประชาชนในภาคใต้ตอนบนนั่นก็คือการก่อสร้างศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัย Walailak นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเราที่การประชุมครม.นะครับเมื่อวันอังคารที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีมติเห็นชอบให้เราได้ดำเนินการก่อสร้างศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัย Walailak ได้นะครับในวงเงิน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับก็เป็นโครงการระยะยาวสักนิดนึงแต่เราคิดว่าจะสร้างเสร็จให้บริการทางด้านสุขภาพได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยถ้าเราบริการเต็มรูปแบบเนี่ยก็จะมีเตียงผู้ป่วย ห้าร้อยห้าสิบ เตียงนะครับแต่แน่นอนการพัฒนาเราก็เป็นลำดับขั้นตอนไปก็เป็นข่าวที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับประกอบกับนักศึกษาแพทย์ของเราปีนี้พวกเราก็ทราบดีนะฮะนักศึกษาในหลักสูตรแพทยศาสตร์ของเราปีนี้อยู่ปีหกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเราก็จะมีบัณฑิตแพทย์รุ่นแรกด้วยนะครับก็เป็นข่าวที่ดีมากๆสำหรับพวกเรานะครับศูนย์การแพทย์ที่พี่น้องเรารอคอยก็จะได้ลงมือก่อสร้างในเร็ววันนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเราจะมีโรงพยาบาลที่ทันสมัยดูแลด้านสุขภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ภาคใต้ตอนบนนะครับ ข่าวดีข่าวที่สองก็อยากจะนำเรียนพวกเรานะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในเรื่องงานพระราชทานปริญญาบัตรนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ยินดีสำหรับ พี่น้องประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองที่ได้ส่งลูกหลานมาศึกษาเล่าเรียนที่ Walailak ของเรา ปีนี้งานพระราชทานปริญญาบัตรของเรา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ Walailak อัครราชกุมารีจะเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรในวันเสาร์ที่สิบสิงหาคมนะครับก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมแสดงความยินดีกับลูกหลานกับบัณฑิตใหม่ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นบัณฑิตรุ่นที่สิบสองของมหาวิทยาลัย Walailak บัณฑิตของเราปีนี้ก็มากเป็นพิเศษนะครับเรามีบัณฑิตทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับก็เป็นปีแรกที่ห้องประชุมที่อาคารไทยบุรีของเราก็น่าจะเต็มนะครับในสามร้อยคนของบัณฑิตของเรานะครับ หนึ่งพันสามร้อย คนนี้เป็นบัณฑิตปริญญาตรี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คนนะครับบัณฑิตปริญญาโท หกสิบเจ็ด แล้วก็มีบัณฑิตปริญญาเอก สาม คนนะครับและในโอกาสเดียวกันนี้ทางสภามหาวิทยาลัยก็ได้มีมติให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิในประเทศของเรานะครับปีนี้ห้าท่านด้วยกันนะครับซึ่งได้แก่ศาสตราจารย์ดรธีรยุทธ์กลิ่นสุคนนะครับ คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับ รองศาสตราจารย์ดรพินโยสุวรรณคีรีศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชแล้วก็ดรสุรินทร์พิศสุวรรณนะครับทั้งห้าท่านก็จะเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในวันอังคารในวันเสาร์ที่สิบสิงหาคมเช่นเดียวกันนะครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับได้มาร่วม รับส่งเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะครับแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ข่าวที่สามก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับในกิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราก็คืองาน Walailak เกษตรแฟร์นะครับซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้นะครับกิจกรรมก็จะประกอบด้วยงานทางด้านวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีการเกษตรนะครับมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมแสดงผลงานทางวิชาการนะครับประกอบกับการแสดงสินค้าการจับจ่ายซื้อขายสินค้านะครับมันเป็นภูมิปัญญาของของพวกเราชาวนครศรีธรรมราชและภาคใต้แล้วก็สินค้าทางด้านการเกษตรอื่นๆนะครับรวมทั้งมี กิจกรรมสันทนาการในภาคกลางคืนด้วยนะครับเพราะนั้นตลอดระยะเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมเที่ยวงานนะครับแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับในเรื่องวิชาการทางเกษตรปัจจุบันงานทางด้านการเกษตรของ Walailak เราก็มีพัฒนาการหลายด้านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยวิจัยกุ้งนะครับซึ่งคิดว่าพวกเราทราบดีนะครับว่างานวิจัยกุ้งของ Walailak ก็กำลังจะก้าวเข้าสู่การใช้ประโยชน์มาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งงานวิจัยทางด้านการเกษตรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้ผลเขตร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ทางด้านไม้ยางพารานะครับหรือปาล์มน้ำมันนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นผลงานทางวิชาการที่คณาจารย์ของเราที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อาจจะได้เผยแพร่ต่อสู่พี่น้องประชาชนต่อไปนะครับรวมทั้งหน่วยงานอื่นๆนะครับที่เราได้เชิญเข้ามาร่วมจัดกิจกรรมกับพวกเรานะครับเราก็จะได้มาเห็นผลงานทางวิชาการด้านการเกษตรเห็นการพัฒนาต่างๆแล้วก็ได้เห็นสินค้าทางด้านการเกษตรที่พี่น้องภาคใต้เราได้พัฒนาแล้วก็ออกสู่ตลาดนะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมงาน Walailak เกษตรแฟร์นะครับวันนี้ผมก็มีข่าวสามข่าวซึ่งคิดว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะครับและเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ